พูดประโยคต่อไปนี้ วันละหลายครั้ง เพื่อเพิ่มพูนเงินทองให้ตัวเอง ฉันชอบเงิน ฉันรักและใช้มันอย่างฉลาด เป็นไปในทางสร้างสรรค์ สุขุม รอบคอบ เงินทองหมุนเวียนอยู่ในวงจรชีวิตของฉันอย่างไม่ขาดสาย ฉันปลดปล่อยมันออกไปด้วยความยินดี และมันย้อนกลับมาเป็นทับทวีคูณ ในวิถีทางอันน่ามหัศจรรย์ มันเป็นสิ่งที่ดีและดีอย่างมากๆ เงินทองถาโถมเข้ามาหาฉันอย่างมากมายมหาศาล ฉันใช้มันไปในสิ่งที่ถูกต้องดีงามเท่านั้น และยินดีต่อความดีงาม และร่ำรวยแห่งจิตใจของตัวเองเป็นอย่างยิ่ง ฉันเป็นคนหนึ่งที่ผูกพันกับความร่ำรวย มีความสุขและประสบความสำเร็จ เงินทองไหลหลั่งมาสู่ฉันอย่างมีอิสระมากมายไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเองตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์